สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายน ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงเป็นวันที่สองติดต่อกัน เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการที่ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูง และการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ จะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย ขณะที่ในวันนี้นักลงทุนรอติดตามการรายงานดัชนี ซี พี ไอ ตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในเดือนพฤษภาคม ซึ่งตลาดคาดว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มชะลอตัวลงจากเดือนก่อนหน้า แต่จะยังอยู่เหนือระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวลง หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ หลังธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แต่ได้ส่งสัญญาณเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยทาง อี ซี บี ระบุว่าทางธนาคารจะยุติการซื้อพันธบัตรภายใต้โครงการ เอ พี พี ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อเตรียมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกรกฎาคมและเดือนกันยายน ซึ่งหากเงินเฟ้อในระยะกลางยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง อี ซี บี ก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายน ส่วนหลังจากเดือนกันยายน อี ซี บี จะดำเนินการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ นอกจากนี้ อี ซี บี ยังได้ปรับเพิ่มคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อในปีนี้ขึ้น สู่ระดับ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะชะลอตัวลงสู่ระดับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ ตามลำดับ สำหรับคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจ ทาง อี ซี บี ได้ปรับลดคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจของยูโรโซนในปีนี้ลงสู่ระดับ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะชะลอตัวลงสู่ระดับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งในปี สองพันยี่สิบสาม และปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวลดลง โดยตลาดหุ้นจีน ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปรับตัวลง หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นำโดยการปรับตัวลงของหุ้นกลุ่มเติบโต ซึ่งมีปัจจัยกดดันมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในจีน หลังมีรายงานว่าพื้นที่บางส่วนในเมืองเซี่ยงไฮ้เริ่มมีการบังคับใช้มาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า อีกครั้งค่ะ สำหรับตัวเลขส่งออกของจีนในเดือนพฤษภาคม ออกมาขยายตัวในอัตราเลขสองหลักที่ระดับ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สูงขึ้นจากเดือนเมษายนที่ขยายตัวเพียง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ขณะที่ยอดนำเข้าในเดือนพฤษภาคม ขยายตัวเป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือน ที่ระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมาตรการผ่อนคลายล็อกดาวน์ในกรุงปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ค่ะ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวลง ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวลง หนึ่งจุดสี่ สี่สามเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ สองสองห้า ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเงินเยนอ่อนค่าลงต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งหนุนหุ้นกลุ่มส่งออก อย่างหุ้นกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์และจักรยานยนต์ให้ปรับตัวสูงขึ้น ด้านตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาค โดยได้รับแรงหนุนจากกลุ่มธนาคารที่ปรับตัวสูงขึ้น หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ได้ส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างชัดเจนค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยตลาดถูกกดดันจากรายงานข่าวที่ว่า เมืองเซี่ยงไฮ้ประกาศล็อกดาวน์พื้นที่บางส่วน เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาราว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาวคือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สอง กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี สาม กองทุนเปิด ยู โอ บี เอส เจ เอส เอ็ม และ สี่ กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ